เรือนพี่น้อง นะพ่อแม่ที่นะอุปถัมภ์มานะฮะ เห็นไหม แต่เวลามีปัญหามีทุกข์อ่ะนึกถึงใคร พ่อแม่พี่น้องเห็นไหมเพื่อน ในยามที่มีความสุขอ่ะเพื่อนก็ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ถูกไหม เนี่ยไอ้ความสุขเนี่ยมันทำให้เราหลงเหลิงประมาทไง จริงไหมครับ นะเพื่อนๆ ลองใช้สติใช้ปัญญาไต่ตรองดูนะเพื่อนสิ่งที่ผมพูดเนี่ย มันจริงหรือเปล่านะเพื่อน นะ อะไรที่ดีเพื่อนก็เก็บไปอะไรที่ไม่ดีเพื่อนก็ทิ้งไป นะคนเรามันเป็นธรรมดาบางครั้งก็พูดผิดพูดถูกได้เหมือนกัน นะ ถูกไหม อะไรที่ทำให้เรา ดีขึ้นเพื่อนดีขึ้นพัฒนาขึ้นมีความสุขมากขึ้น เพื่อนๆก็เลือกทำมันเถอะอย่าไปรอเวลา นะฮะ อย่าลังเลใจ นะครับอย่าลังเลใจเพื่อนๆต้อง หนักแน่นมั่นคง